ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 207 เพี้ย
ข้าได้ยินทุกอย่างจนหมดแล้ว หากแต่ข้าก็หาได้โกรธเจ้าไม่ หากแต่สิ่งที่ข้าโกรธเจ้ามากที่สุด กลับเป็นความอ่อนแอของตัวเจ้าลูกข้า เจ้าน่าสังเวชนัก และตบนี่ก็เพื่อใช้สั่งสอนในความอ่อนแอของตัวเจ้า
จากนั้นมหากระบี่ก็หันไปมองทางสตรีลึกลับคู่หนึ่ง จากนั้นมันจึงมองไปที่ยอดหญิงงาม สายตาของมันปรากฏความพอใจและรอยยิ้มอันแปลกประหลาด
นอกจากนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เจ้าทำให้ข้ามีโทสะต่อเจ้าลูกข้า นั่นคือเจ้าปรารถนาในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับตัวของเจ้า เพี้ย
เสียงฝ่ามือดังสนั่นอีกครั้ง จากนั้นมหากระบี่ก็เดินไปลูบหน้าและเชยคางของสตรีลึกลับ
เจ้าหญิงหิมะของข้า
มันกล่าวเรียกนางด้วยรอยยิ้มและคำหวานที่น่าหวาดกลัว สตรีลึกลับที่ถูกเรียกว่าเจ้าหญิงหิมะ ตอนนี้นางมีสายตานิ่งจ้องมองในตาตอบแก่มหากระบี่พร้อมกล่าววาจา เจ้าเคยสัญญาว่า หากข้ามอบกายยอมเป็นสตรีของเจ้า เจ้าจะปล่อยถูทรงเหยียนสามีของข้าและบุตรของข้าไป หากแต่ตอนนี้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้สิ เจ้าไม่รักษาสัญญา สตรีลึกลับนางกล่าวด้วยถ้อยคำรุนแรงและน้ำเสียงที่ขื่นขมยิ่ง น้ำตานองหน้าอาบแก้มทั้งสองข้างของนางไม่หยุด
<laughs> นี่มันก็ผ่านมาหลายปีมากมายซึ่งฤดูกาลแล้ว ใหญ่เจ้าจึงจำเพียงแต่อดีตอีกเล่าเจ้าหญิงหิมะของข้า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าดูแลเจ้าไม่ดีหรือ หากแต่นับร้อยปีเจ้ายังไม่ลืมมัน ข้ามอบช่วงชีวิตที่เหนือล้ำผู้อื่นให้แก่เจ้า มอบความไม่แก่เฒ่าและอายุขัยวัฒนะที่มากกว่าผู้อื่นแก่เจ้า ทั้งหมดก็เพื่อเจ้า แต่ดูสิ ดูณตอนนี้สิ
มหากระบี่กล่าวเสียงตวาดใส่นางก่อนจะเปลี่ยนจากเชยคางมาเป็นจิกศีรษะ อ่ะ เสียงสตรีลึกลับร้องดัง
<laughs> แต่ช่างมันเถอะ บัดนี้ข้าไม่ต้องการเจ้าอีกแล้ว
จากนั้นมหากระบี่มันก็เหลียวมองไปทางปาดกระบี่ผู้ที่เป็นบุตรของมัน
ข้าก็สงสัยเหลือเกินว่าสตรีนางใดทำให้บุตรข้ารีบร้อนเป็นบ้าเป็นหลังแบบนี้ หากแต่เมื่อข้าได้มายลโฉมนางด้วยตัวเอง นับว่านางคุ้มค่าไม่เสียแรงที่ข้ามาเลยจริงๆ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ปาดกระบี่ได้ยินดังนั้นก็มีสีหน้าเจ็บแค้นอยู่ไม่น้อย มันย่อมรู้จักนิสัยสันดานที่แท้จริงของบิดามันดี หากแต่แม้มันจะแสดงสีหน้าแบบนั้นเพียงชั่วครู่ แต่มันก็ไม่อาจจะหลุดลอดสายตาของมหากระบี่ไปได้ เพี้ย เสียงตบหน้าดังอีกหนึ่งครั้ง
นางไม่คู่ควรกับบุรุษสวะเช่นเจ้าลูกข้า
มหากระบี่ยิ้มล่าก่อนค่อยๆก้าวไปหายอดหญิงงาม มันก้าวไปกล่าววาจาไป
ความงดงามของนางเหมาะสมเพียงกับผู้ครองใต้หล้าเช่นข้าเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ เสียงสตรีลึกลับแผดเสียงดังขึ้น นางเอาร่างกายของตนกอดก่ายร่างยอดหญิงงามเอาไว้ หากแต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไร มหากระบี่ใช้พลังปราณกระชากร่างของนางอย่างไม่ไยดี ทั้งๆที่ก่อนมันทั้งรักทั้งหลงนางผู้นี้ หากแต่วันนี้เมื่อมันได้พบเจอของเล่นชิ้นใหม่ ดูเหมือนว่ามันก็ไม่สนใจของเล่นชิ้นเก่าอันคร่ำครึนี้อีกต่อไป
ข้าไม่สนใจเจ้าอีกต่อไปแล้ว เจ้าหญิงหิมะของข้า หากแต่หลานของเจ้านั้นช่างถูกใจข้าเสียจริง นางงดงามเสียยิ่งกว่าเจ้าวัยแรกสาวเสียอีก ส่วนเจ้าในวันนี้จะไปอยู่กับไอ้สวะสามีรักของเจ้าก็ตามใจ
สายตาอันหื่นกระหายในราคะของมหากระบี่ มันจ้องมองไปทางยอดหญิงงามอย่างไม่วางตา ผู้คนมากมายย่อมรู้ว่าสายตาเช่นนี้หมายความว่าอะไร หากแต่ก่อนที่มันจะก้าวไปถึงตัวยอดหญิงงามนั้น ก็มีหนึ่งในศิษย์สำนักบรรจบฟ้าใช้ท่าย่างก้าวด้วยความเร็วสูง พุ่งมาหามหากระบี่ด้วยจิตสังหารอันสูงยิ่ง กระบี่นี้คือพลังชีวิตทั้งหมดของมันผู้ออกกระบี่ โดยหมายสังหารอันดับหนึ่งแห่งใต้หล้า มหากระบี่มองทีท่าของผู้ที่มุ่งหมายจะสังหารตัวมัน มันแย้มยิ้มและพูดกล่าวด้วยทีท่าเบาสบาย
ไม่เลวเลย แม้ระดับชั้นจะต่ำต้อย แต่กระบวนท่าและความแม่นยำนับว่าครบถ้วนสมบูรณ์ หากแต่มันก็ต่ำต้อยเกินไปสำหรับข้า
มหากระบี่ไม่ได้ใช้พลังใดๆ เพียงแค่ดีดนิ้วธรรมดาธรรมดาก็เกิดเป็นแรงอัดอากาศที่หนาแน่น พุ่งเป็นศรใส่ร่างของศิษย์แห่งสำนักบรรจบฟ้า อัก เสียงกระอักเลือดของศิษย์สำนักบรรจบฟ้าดังออกจากปากของมันในทันที มันกำกระบี่แน่น หมายจะยันร่างลุกขึ้น หากแต่ไม่นาน เสียงดีดนิ้วของมหากระบี่ก็ดังขึ้นอีก3ครั้ง และนั่นก็ทำให้ศิษย์แห่งสำนักบรรจบฟ้าผู้นั้นถึงกับตายในทันที หัวใจ ปอด ท้องน้อย และศีรษะของมันกลายเป็นรูกลวงโบ๋ให้เห็น ศิษย์สำนักบรรจบฟ้าโดยรอบถึงกับยืนอึ้ง ความห่างชั้นของพวกมันกับมหากระบี่นั้นช่างมากมายเกินกว่าจะจินตนาการนัก ราวกับว่ามันเป็นเขาสูงผาชันที่ไม่อาจจะก้าวข้ามได้ แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าบุรุษตรงหน้าของพวกเราศิษย์น้อยใหญ่แห่งสำนักบรรจบฟ้านั้นจะเลวทรามชั่วช้าเพียงใด หากแต่พวกเขาก็ไม่อาจจะทำสิ่งใดกับมันได้แม้แต่น้อย แม้พวกเขาทุกคนจะยอมตกตาย แต่มันก็อาจจะไม่พอที่จะก้าวไปสัมผัสกับเสื้อผ้าของบุรุษผู้นี้ได้ เรื่องเช่นนี้มันช่างน่าสังเวชเหลือเกิน ศิษย์น้อยใหญ่เจ็บปวด ไอ้เดรัจฉานมหากระบี่ ช่างสมกับเป็นผู้ที่ถูกเรียกขานว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งโลกหล้านี้โดยแท้จริง ศิษย์ทั้งหลายของสำนักบรรจบฟ้าตอนนี้ได้แต่ยืนนิ่ง จิตใจแห่งความกล้าหาญได้ถูกทำลาย นอกจากนั้นตอนนี้เมื่อมหากระบี่ปรากฏ ขนาดจะหายใจ พวกเขายังรู้สึกลำบากยิ่ง นี่คืออำนาจกดข่มทางจิตจากผู้เหนือล้ำ มหากระบี่เห็นเช่นนี้ก็หัวเราะเสียงดังอีกคราว
ฮ่าฮ่าฮ่าดี ในที่สุดพวกเจ้าก็รู้ตัวเสียที อย่ามาตายด้วยวิธีไร้ประโยชน์เช่นนี้เลย ฮ่าฮ่าฮ่ามาดูเรื่องสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นกันก่อนดีกว่า
ตอนนี้มหากระบี่บรรลุถึงด้านหน้าของยอดหญิงงามแล้ว มันหันไปมองบุตรของมันปราดกระบี่พร้อมกล่าวคำ
บุตรข้า จงดูบิดาของเจ้าไว้ หากวันหนึ่งเจ้าจะกระทำสิ่งใด สิ่งที่เจ้าต้องมีนั้นก็แค่ความแข็งแกร่ง
เมื่อพูดจบ มันก็เอามือจับไหล่ขวาของยอดหญิงงาม จากนั้นมันก็ฉีกกระชากชุดของนางฉีกขาด เผยให้เห็นผิวกายส่วนหนึ่งอันขาวนวลเนียนดุจหยกขาวจากสรวงสวรรค์ ไม่ไม่ไม่ เสียงร้องของยอดหญิงงามดังขึ้น หากแต่ณที่แห่งนี้จะมีใครกล้าที่จะช่วยเหลือนางอีกหรือ แม้มีผู้คนมากมาย หากแต่พวกเขาก็ไร้กำลัง หรือโลกหล้าแห่งนี้จะเป็นที่ของคนเลวทรามหรือไร หยดน้ำตาเล็กๆไหลซึมดวงเนตรแห่งนางอีกครั้ง สตรีผู้งดงามเหนือใคร นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ